ไม่เอา ก็บอกแล้วไงว่าไม่ จะพูดอีกทำไมโอ๊ะ ไม่เอา โถ่ยบอกว่าไม่ไงล่ะ
เออ ไม่เอาปลาค่ะ
ฟ้าฟ้า มันมาโน่นละ
ไม่เอาเซาซีจริง ไปเลยไป ไปไหนก็ไป
เดี๋ยวพวกมึงคอยดู อีบ้าจับกบนะเว้ย
โอ้ กบจริงๆด้วยเหรอมึงตัวเขียวปูเลยอะ
ม่อน ขอนั่งด้วยคนได้ปะ อีกินอะไรอ่ะ แหวะ มันบด เอ้าเฮีย ของกูก็มันบดเหมือนกันนี่หว่า เซ็งเลย ตอนเด็กๆอะนะ แม่ทำให้กูกินทุกเช้าเลย จนกูเริ่มรู้สึกว่าในหัวกูอะ <laughs> มันมีแต่มันบดมากกว่ามันสมองซะอีก
นึกว่าตัวเองสวยตายห่าดิ วันๆเที่ยวอ่อยผู้ชายไปทั่ว
นี่นี่มึง กูได้ข่าววงในมาที่โรงเรียนเก่ามันบอกว่ามันน่ะเป็นเด็กใจแตกบ้านมันรวยไงพ่อแม่มันก็เลยตามใจเที่ยวนอนกับผู้ชายไปทั่ว
แล้วตอนปิดเทอมนะ ก็ไปดิสนีย์แลนด์ ดิสนีย์แลนด์อะมึงเคยไปปะฮอลลีวูดก็ไปบ่อย
ถึงว่าดิไม่มีใครคบ ถึงไปเจอกับอีบ้านั่นน่ะ
ผมยาวๆ ขาวๆ ที่เล่นเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์อะ ชื่ออะไรนะ อ๋อ จำได้แล้ว แกนดาฟ ใช่ใช่แกนดาฟ
แกนดาพ่องอ่ะนั่นมัน Lord of the Rings
เฮ้ย อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอไอ้ม่อน แดกเอาแดกเอาเนี่ย
พอได้แล้วอย่ามายุ่งกับฉันไปให้พ้น
ม่อนแม่งคนใจแอนไม่ไหวเลยเว้ย